ขอโอกาสคืนเป็นนางเอก รักสี่ปีกระพริบตายังผิด ว่าที่เรือนหอแมทภีรนีย์คบสงกรานต์ยอมไปเสิร์ฟกาแฟล้างจานที่เขาใหญ่ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรก็ถูกจับตามองไปเสียหมดสำหรับนักแสดงสาวแมทภีรนีย์ตั้งแต่ที่คบหาดูใจกับสงกรานต์เตชะณรงค์ก็เจอดราม่าตลอด งานนี้แมทได้ออกมาเล่าเส้นทางรักของเธอ โดยแมทบอกว่าตลอดทั้งชีวิตเพิ่งเคยมีแฟนมาแค่คนเดียว แต่คบที่ก็คบกันนานถึง สิบห้า ปี เป็นคนติดแฟนพอสมควร ส่วนคนปัจจุบันซึ่งก็คือสงกรานต์เตชะณรงค์แมทเล่าว่าชีวิตก่อนหน้านี้ราบเรียบมาตลอดไม่มีอะไรต้องเครียดแต่ตอนนี้ต้องคำนึงถึงทุกอย่าง มีช่วงหนึ่งแมทหายไปเลย ไม่รับงานอะไรทั้งสิ้น เพราะแค่กระพริบตาก็ผิดแล้ว ทุกอย่างผิดไปหมด ไม่เคยคิดว่าอยากจะสู้กับใคร แต่เรื่องราวที่เจอก็ทำให้แมทโตขึ้น มันไม่มีอะไรถูกหรือผิด อยู่ที่เลือกจะมองมุมไหนเท่านั้นเอง แมทรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ผิดศีลธรรม และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันความรักของแมทภีรนีย์และสงกรานต์นั้นก็ดูจะทวีคูณความหวานมากขึ้นเรื่อยๆ ควงกันไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ อีกทั้งไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่นั้นก็ดูใกล้เคียงกัน และล่าสุดต้องบอกว่าชีวิตยังคงแฮปปี้และมีความสุขไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ที่ห่างหายจากวงการไปสักพัก วันนี้ทีมข่าวจึงพาทุกท่านมาเปิดชีวิตล่าสุดแมทภีรนีย์ที่ได้ช่วยสงกรานต์เสิร์ฟกาแฟล้างจานซึ่งเป็นธุรกิจแฟนหนุ่มณโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งหลังจากที่เธอไปช่วยงานธุรกิจคาเฟ่ร้านอาหารของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เธอนั้นก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่าวันนี้นอนอาบแดดอยู่ที่นี่ค่ะ เย็นๆค่อยถ่ายสเก็ตบอร์ด จากนั้นก็มีแฟนคลับได้เข้ามาแซวกลางอินสตาแกรมว่าชิลจังเลยค่ะคุณ งานนี้สาวแมทก็ได้ตอบกลับว่าถ่ายเสร็จเข้าไปล้างจานเสิร์ฟกาแฟต่อค่ะ งานนี้ชาวเน็ตเลยแซวต่อว่ารับบทแจ๋วอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าผ่านมานานกว่า สี่ ปีแล้วสำหรับความรักของสงกรานต์เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยที่ได้คบหาดูใจกันในฐานะแฟนยังเปิดตัวเป็นทางการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ทำใจยอมรับไม่ได้ จนเกิดการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายๆจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องขึ้นโรงขึ้นศาล นอกจากนั้นแมทยังบอกอีกว่าในช่วงที่เครียดสงกรานต์ก็เป็นความสบายใจให้ เช่นเล่นตลกให้ดูปกติแมทไม่ค่อยงอน แต่ถ้าโกรธก็จะโกรธเลย เช่นเรื่องที่ฝ่ายชายไม่ค่อยมีเวลา แม้จะอยู่ด้วยกัน แต่สงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมทำอยู่ตลอด แต่แมทงอไม่ยาก ของกินอร่อยๆก็งอได้เลย และแมทภีรนีย์ยังฝากไว้ทิ้งท้ายว่า ตอนนี้ชีวิตมีความสุขดี ชอบธรรมชาติ รู้สึกลงตัว และพอดีหมดทุกอย่างแล้ว ยอมรับว่าก่อนหน้านี้พี่สงกรานต์ไม่ได้เป็นคนแรกๆที่แมทจะลองคุย แต่เขาเป็นคนขยันอดทนตั้งใจและทุ่มเท ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจ เรียกว่าเป็นความสบายใจของกันและกัน ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นและแฮปปี้ดีจ้า